ชวนอาจารย์เริ่มต้นคุยแบบนี้นะ ผมอาจจะตั้งต้นด้วยบุคคลที่3คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะอาจารย์
ดีค่ะ
ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
อาจารย์เห็นภาพเห็นคลิปในวันนั้นนะครับอาจารย์รู้สึกยังไงมีนิสิตนะครับมีคนรุ่นใหม่เลยผมเชื่อว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมเหตุการณ์คนเสื้อแดงเลยแหละนะอาจารย์
ใช่
แต่ว่าก็ตั้งคำถามในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่เป็นนิสิตที่สนใจเหตุบ้านการเมืองอาจารย์มีความรู้สึกยังไง
เป็นความรู้สึกที่ดีมาก และเป็นความรู้สึกที่ยกย่องว่า นิสิตเหล่านี้ เขาไม่ได้เป็นคนที่เรียนเฉพาะในห้องเรียนและไม่ได้รับการป้อน จากครูบาอาจารย์อย่างเดียว เขาศึกษา เรื่องราว
ครับ
ที่นอกตำราด้วย
อือฮึ
เรื่องนี้มันจะเรียกว่าประวัติศาสตร์นอกตำรา ประวัติศาสตร์ของผู้ถูกปกครอง ประวัติศาสตร์ของประชาชนก็ได้ และในแง่รัฐศาสตร์ก็มีความสำคัญยิ่ง ดังนั้นจึงเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ
นะที่ว่าเขาตั้งคำถามและดิฉันคิดว่า เรื่องนี้นะถ้าคุณอภิสิทธิ์
ครับ
มีความคิดที่ ฉลาดสักหน่อยนะต้องขอพูดอย่างนี้เลยนะ มันส่งสัญญาณอย่างรวดเร็วนะคุณเพิ่งมาเป็น สมัครเป็นนายกไม่กี่วัน
เป็นหัวหน้าพรรค
ขออภัยเป็น
และจะเป็นแคนดิเดตนายกนะอาจารย์
จะเป็นแคนดิเดตนายกมาเป็นหัวหน้าพรรคไม่กี่วัน
ครับ
เด็กๆส่งสัญญาณให้รู้ละ นะส่งสัญญาณให้รู้ว่า
ครับ
คุณกำลังจะเผชิญอะไร
ครับ
และพรรคประชาธิปัตย์จะเผชิญอะไร
ครับ
เพราะนั้นนี่เท่ากับว่า เด็กๆเนี่ยเป็นครู
ครับ
บอกให้รู้ว่า นี่เป็นเรื่องราวที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องเตรียมเอาไว้แล้ว
ครับ
เป็นการส่งคำถามว่า พรรคประชาธิปัตย์ คิดยังไงอ่ะ ถึงส่งคุณอภิสิทธิ์ มาเป็นหัวหน้าพรรค นะอันนี้ ดิฉันก็ ค่อนข้างที่จะ งงนะ
ครับ
งงกับพรรคประชาธิปัตย์ ด้านหนึ่งก็คือคุณอภิสิทธิ์อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดูเหมือนดีที่สุด
ครับ
แต่นั่นเป็นงานมองด้านเดียว
อือฮึ
เพราะนั้นการที่เด็กๆออกมาเราไม่ได้พูดว่าใครผิดใครถูกก็ได้
อือฮึ
แต่ว่ามันเป็นกระจกสะท้อน
ครับ
ว่ามุมมองของเยาวชนเขามองคุณอภิสิทธิ์ยังไง
อืม
เพราะนั้นคนแก่ๆนะหัวงอกหัวดำอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะเอาไปคิดด้วย
อืม
ว่านี่คือภาพที่เด็กมองขณะนั้นเนี่ยเรื่องราวปี53มาตอนนี้
ครับ
68เป็นเวลาที่นานมากแล้ว 15 ปีละ
ครับอาจารย์
15 ปีแล้วเด็กๆก็พวกนั้นก็คงอายุยังน้อยอยู่อะ
อือฮึ
นะ แต่ว่าเขาสามารถที่จะ แสดงทัศนะออกมาต่อสาธารณะได้
ครับ
อาจารย์ชื่นชม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเพราะเราเป็นคนเสื้อแดง
อือฮึ
แล้วเขาเห็นใจคนเสื้อแดง
อือฮึ
แต่อาจารย์ชื่นชมว่าเขากล้าที่จะแสดงออกแล้วเขาที่เขาบอกเลยว่าเขาเชื่
ครับ
อแบบนี้เขาถึงคำสุดท้ายที่เขาพูดกับคุณอภิสิทธิ์อันนั้นดีมากเพราะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าทำไมคุณไม่ไปเรียกร้อง
อืม
ให้กับกปปส.
กปปส พันธมิตร
ก็บอกเขาเชื่อของเขาอย่างนี้
อืม
ว่าคนเสื้อแดงไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้คุณอภิสิทธิ์ไปบอกกปปส.
อืม
หรือแฟนคลับกปปส.ให้มาเรียกร้องสิ
อืม
นะฮะซึ่งนี่คือเป็นสิ่งที่ถูก
ครับ
นะฮะแล้วกลายเป็นว่าคุณอภิสิทธิ์ก็เลยเจออีกดอกนึงเพราะบอกเขาไม่เกี่ยวกัน
อืม
นะฮะ
ครับ
มันก็เลยยิ่งทำให้ขยาย
อา
นะฮะปัญหา มองแล้วเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม
ครับ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วมันเป็นเรื่องที่จะบอกให้รู้ว่า พรรคประชาธิปัตย์มองด้านดี
อืม
ของคุณอภิสิทธิ์มองแล้วดูเหมือนคุณอภิสิทธิ์จะ
ครับ
เด่นกว่าคุณเท้ง
อือฮึ
เด่นกว่าคุณ อะไรอ่ะ
คุณอนุทินคุณอะไรอาจารย์
พรรคเพื่อไทยคนใหม่
พรรคคุณจุลพันธ์
เด่นกว่าอาจจะเด่นกว่าคุณจุลพันธ์
ครับ
นะแล้วก็อาจจะเด่นกว่าคุณอนุทิน
อือฮึ
ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกแต่นั่นก็คือคุณสมบัติ เฉพาะที่เป็นตัว
ครับ
แต่ว่าต้องมองเหรียญอีกด้านหนึ่งนะว่า
อา
ประวัติศาสตร์ของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
มีอะไรบ้างซึ่งน่ากลัวมาก
โอ้อาจารย์เดี๋ยวผมพาแฟนรายการย้อนไปดูคลิปเมื่อวันอาทิตย์ก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามีการให้สัมภาษณ์ของคุณอภิสิทธิ์วันนี้เหมือนกันแต่ว่าอยากพาย้อนไปดูเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับต้องขอบคุณคลิปจากประชาไทยนะครับตัดมาสั้นๆสักประมาณ1นาทีไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาคุยกันอีกครั้งครับ
ผมถามนิดเดียว น้องเรียกร้องกับรัฐบาลที่ทำให้กปปสเสียชีวิตไหม น้องเรียกร้องกับรัฐบาลที่ทำให้พันธมิตรเสียชีวิตไหม
แล้ว
เพราะคน
ถ้าหนูจะเลือกเรียกร้องแล้วคนอื่นก็มาเรียกร้องสิคะคนที่ทำให้มาเสียชีวิตก็เรียกร้องสิ
ก็ไม่เป็นไร ผมก็ถามเท่านั้นเองไม่เรียกร้องผมก็ไม่ว่าอะไรผมเพียงแต่ บอกว่าของผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ขึ้นศาลที่ปปช.ตรวจสอบมีข้อยุติกรณีอื่นเป็นคำถามเยอะแยะคนที่ตายเพียงแต่ว่าเขามีความเชื่อทางการเมืองไม่เหมือนน้องเนี่ยเขาไม่มีความหมายใช่ไหม
มีความหมายทุกชีวิตมีความหมาย
ถูก
อ่ะโอ
ค่ะ
ต้องครับถ้าอย่างนั้นก็ควรจะไปเรียกร้องบ้าง
เคโอเคครับเดี๋ยวเรา ให้ไง
อ๋อไม่ต้องมาบอกให้หนูไปเรียกร้องบ้างเพราะหนูก็เรียกร้องในสิ่งที่หนูเชื่อแล้วหนูจะทำ
ก็ถูกไงครับ
คือถ้าอยากให้เรียกร้องเรื่องนั้นคุณเรียกร้องเลยคุณเรียกร้องเลยคุณให้คนที่ไปเป่านกหวีดกับคุณเรียกร้องเลยสุพงษ์สุเทพเรียกร้องเลย
ไม่ ผมไม่ได้ไป ผมกับกปปสก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันหมด
โอเคครับโอเคโอเคทีนี้เดี๋ยวเรานัดกันอีกรอบก็ได้นะครับ
แต่ผมถามนิดเดียว น้องเรียกร้องกับรัฐบาลที่ทำให้กปปสเสียชีวิตไหม
อันนี้อาจารย์แสดงความคิดเห็นนะ
อ่ะ อาจารย์เชิญได้เลยฮะอาจารย์มองยังไง
อันนี้คุณอภิสิทธิ์พลาดเอาเฉพาะช็อตนี้นะ
ครับ
สองประเด็นใหญ่เลย
อือฮึ
ประเด็นแรกก็คือไปบอกเขาว่าทำไม เมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วทำไมเยาวชนเหล่านี้ไม่ไปเรียกร้องให้คนอื่นที่ตาย
อืม
แล้วเด็กก็เลยบอกว่าคุณก็ไปบอกกปปสสิ
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อของเขา
อือฮึ
ที่เขาเรียกร้องนะ
ครับ
แปลว่าคุณอภิสิทธิ์จะไปคือเยาวชนเหล่านี้หรือคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นทางการเมืองเขาก็แสดงทัศนะคุณจะบอกเขาเขาไม่ใช่ศาลเนี่ย
ครับ ครับ
หรือเขาไม่ใช่ตำรวจน่ะ
อืม
ถูกไหมคะ เขาก็จะเสนอในมุมมองของเขา
ครับ
นะแต่อันที่สองที่สำคัญที่ผิดพลาดมากที่สุดก็คือประมาณว่าอวดอ้างว่าตัวเองขึ้นศาลละ
อา
ซึ่งที่จริงไม่ใช่เลยคุณอภิสิทธิ์ไม่เคยขึ้นศาล
เรื่องนี้เป็นยังไงอาจารย์ในรายละเอียด
คือ เรื่องของเรื่องก็คือว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยตามมาตรา
ครับ
150ดูเหมือนจะวงเล็บ10นะฮะก็คือว่าการตายผิดธรรมชาติการตายโดยที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ
อือฮึ ครับ
นะจะกระทำผิดหรือไม่ก็ตามต้องมีการไต่สวน
อืม
ชันสูตรพลิกศพ
อืม
แล้วศาลอาญาก็มีคำสั่ง
ครับ
นะฮะมีคำสั่งอย่างชัดเจนว่าผู้ตายอย่างคดีแรกเนี่ย
อืม
ที่ เป็นการตายของนายพันคำกอง
ครับ
นะและอีกคนหนึ่งก็ภรรยาเขาสมรไหมทอง
อือฮึ
นะก็คือ ภรรยานายพันคำกอง
ครับ
ด้วยนะฮะแล้วก็นางสมรไหมทองก็ฟ้องร่วมอัยการ
อือฮึ
คือตามกฎหมายเนี่ย <coughs> พอมีคำสั่งไต่สวนชันสูตรพลิกศพ
ครับ
ศาลอาญาก็มีข้อตัดสินแล้วว่าเนี่ยเป็นการจงใจนะเพราะว่าพวกนี้เป็นประชาชนไม่ได้อยู่ในที่ชุมนุมเลย
ครับ
สองคนนี้
อือฮึ
อยู่ข้างนอก
ครับ
นะฮะ ว่าเป็นการยิงของเจ้าหน้าที่
อืม
นะเป็นการยิงของเจ้าหน้าที่ดังนั้นอัยการก็มีหน้าที่ต้องส่งฟ้องศาล
อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยการส่งฟ้องเนี่ยเป็นการส่งฟ้องคดีอาญาตามมาตรา 288 แล้วก็มีวงเล็บ
ครับ
88 89 890 อะไรต่างๆเพราะมันเป็นข้อหาฆ่าคนตาย
อืม
นั้นแล้วก็มันมีคำชั้นต้นอยู่เรียบร้อยดังนั้น มีคนมาบอกว่าทำไมส่งผิดศาลไม่ใช่
ครับ
เขาส่งถูกศาล
อืม
แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์โต้แย้ง
ครับ
กับ กับคุณสุเทพ
ครับ
โต้แย้งว่า ไม่ใช่เขตอำนาจศาลนี้
อือฮึ
เขาทำงานในตำแหน่งหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่รัฐประมาณนั้นเป็นนายกเป็นรองนายก
ครับ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยต้องไปอีกศาลหนึ่ง
ครับ
คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
แล้วในที่สุด มันก็สามศาลจริงแต่ว่าศาลฎีกาก็ตัดสินเช่นนั้นแต่อย่าลืมว่าดิฉันอยากจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการทำรัฐประหาร
ครับ อือฮึ
แล้วที่ดิฉันอยากจะให้เห็นเป็นประวัติศาสตร์เลยก็คือ คุณธงชัยเขาเป็นอธิบดีศาลอาญาในขณะนั้นได้เขียนโต้แย้งเอาไว้
ครับ ครับ
อันนี้ก็อยากจะให้ฟังณที่นี้นะฮะว่า
ครับ
โจทยื่นฟ้องจำเลยทั้งสองหมายถึงสุเทพกับอภิสิทธิ์
ครับ
ให้รับโทษฐานเป็นผู้ก่อหรือใช้ผู้อื่นทำความผิดฐานในข้อหาฆ่าคนตาย
ครับ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา288และ8085และ 8384หาใช่ฟ้องขอให้ลงโทษในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการแต่อย่างใด
ครับ อือฮึ
นะ เราก็ คงอ่านทั้งหมดไม่ได้เพราะยาว
ครับ
นะฮะแต่ว่าความหมายก็คือว่า อันนี้เนี่ยมีการใช้อาวุธสงคราม
อือฮึ
มันเป็นการทำที่นอกเหนือตำแหน่งหน้าที่
ครับ
อันนี้อธิบดีศาลอาญาเขียนโต้แย้งไว้เป็นหลักฐานนะ
ครับ
ว่ามันนอกเหนือตำแหน่งหน้าที่ของจำเลยทั้งสอง
อือฮึ
นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือ อันนี้เป็นความผิดฐานฆ่าคน
อือฮึ
ส่วนกรณีศาล อาญาของคดีนักการเมืองเนี่ย
ครับศาลฎีกา
มันใช้ความผิด
ครับ
ที่ทำงานในหน้าที่
อือฮึ
และต้องผ่านปปช.
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเอาแบบนี้ไปผ่านปปช.ปปช.ก็ทำหน้าที่เป็นศาลเองเลย
อือฮึ
ก็คือ ไม่ส่งฟ้องต่อ
ครับ
เท่ากับปปช.เนี่ย ตัดสิทธิ์นะคนที่จะฟ้อง
ครับ
ตัดสิทธิ์หมดทุกอย่าง
อือฮึ
แล้วทำตัวเป็นศาล
อือฮึ
อันนี้มันก็คือว่าท่านก็บอกว่า อันนี้ไม่ใช่เจตจำนงของ
ครับ
พรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่าด้วยอำนาจของปปช.
อือฮึ
นะฮะแล้วเขาบอกว่า ถ้า ความผิดฐานให้คนอื่นตายเนี่ยต้องระวังโทษประหารชีวิต
ครับ
จำคุกตลอดชีวิต
อืม
จำคุกตั้งแต่15ถึง20ปี
ครับ
แต่คดีที่ปปช.เนี่ย ไต่สวนเป็นความผิดตำแหน่งหน้าที่ อันนี้เนี่ยเป็นโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีปรับ 2,000 ถึง 10,000 คือมันเป็นโทษที่ มีความบกพร่อง
อือฮึ
ต่อหน้าที่ ดังนั้นเนี่ย ท่านถือว่า ศาลอาญาเนี่ยต้องเป็นผู้พิจารณา
ครับ
แล้วสองคนนี้ ต้องเข้ามาสู่กระบวนการ
ครับ
ก็คือพิสูจน์ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิด
อือฮึ
ไม่ใช่ใช้วิธีโต้แย้ง
ครับ
ดังนั้นเมื่อกี้ที่เรียนพูดเนี่ยที่อาจารย์พูดว่า คุณอภิสิทธิ์ชอบพูดตลอด
อืม
ผมผ่านศาลมาแล้ว
อือฮึ
สาม ศาล
ครับ
อันนั้นก็คือ เป็นการโต้แย้ง
อืม
ว่า เขตอำนาจศาล
ครับ
นะไม่ใช่ศาลอาญาพลเรือน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นที่เดียนพูดว่าเขาพูดสองอย่างเนี่ยหนึ่งไปบังคับให้เด็กเนี่ยให้เยาวชนเนี่ยต้องมา ไปเดือดร้อนแทนคนอื่นหมายความว่าทุกคนถ้าตายเนี่ยเยาวชนต้องมาเรียกร้องหมด
อืม
อันนี้เขาโฟกัสเรื่องคนเสื้อแดง
ครับ
กับเรื่องคดีของคุณอภิสิทธิ์นะฮะและอันที่สองก็พยายามจะโอ้อวดว่า
ครับ
ผ่านสามศาลมาแล้ว
อือฮึ
พอผ่านสามศาลมาแล้วก็บริสุทธิ์ละ คุณบริสุทธิ์ที่ไหน
ครับ
ศาลเพียงแต่บอกว่านี่มัน ยกไปว่าเป็นเขตอำนาจศาลซึ่ง
ครับ
วิญญูชนเรียนใช้คำว่าวิญญูชนน่ะและแม้กระทั่งอธิบดีศาลอาญาก็ไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ ครับ
เรียนก็ไม่อยากจะพูดว่ามันมีการแทรกแซงอย่างไรหรือเปล่า
อือฮึ
หลังการทำรัฐประหาร
ครับ
เพราะหลังการทำรัฐประหารนะ คดีความต่างๆเนี่ยถูกยุติหมด
อือฮึ
และแม้กระทั่ง อธิบดี DSI
อือฮึ
ธาริต เพ็งดิษฐ์
ครับ
ก็ออกมาประกาศเลยว่า ผู้ทำการรัฐประหารไปขู่เลย
อืม
อย่าดำเนินคดีนะ
อืม
ถ้ามึงดำเนินคดีนะ กูปฏิวัติแล้วมึงอ่ะโดนก่อนขออภัยพ
อืมู
ดรุนแรง
ครับอาจารย์
แล้วคุณธาริต เพ็งดิษฐ์ติดคุกจริง
อา
ติดคุกจริงเพราะว่าเป็นอธิบดี
ครับ
DSI ขณะนั้นที่ต้องส่งสำนวน
อือฮึ
ฟ้องศาล
ครับ
นะฮะ เพราะนั้นคุณธาริต เพ็งดิษฐ์นี่เชื่อเลยว่า คดีของคนเสื้อแดง
อืม
เป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่ง
อืม
ซึ่งไม่ได้แต่เพียงว่า คนเนี่ยลอยนวลพ้นผิด
ครับ
ทั้งทหารและพลเรือนหมายถึงทั้งตัวนายกและก็กองทัพ
อือฮึ
ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นสาเหตุของการทำรัฐประหารด้วย
ครับ
นะฮะเพราะนั้นในกรณีนี้ดิฉันอยากจะโต้คุณอภิสิทธิ์ว่า
ครับ
คุณไม่เคยผ่านศาลอะไรคุณเพียงแต่โต้แย้งว่าเขตอำนาจศาลไม่ใช่
อือฮึ
และนี่จึงเป็นเหตุให้เราเนี่ยขณะนี้จะพยายามขับเคลื่อน
ครับ
ผ่านสภา
อือฮึ
เพื่อว่าให้ออกพระราชบัญญัติประกอบ
ครับ
รัฐธรรมนูญใหม่
อือฮึ
ก็คือให้แก้ไขว่านักการเมือง
อืม
ทหาร
ครับ
ที่ทำความผิดทางอาญาร้ายแรงต่อประชาชน
อืม ครับ
ให้ขึ้นศาลพลเรือนหมด
อือฮึ
ไม่มาอ้างเขตอำนาจศาลอย่างนี้เพราะนั้นคนเสื้อแดงเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอคุณอภิสิทธิ์สุเทพโยนไปให้ศาลคดีอาญาแผนกนักการเมืองนะฮะแล้วปปช.เฉย
ครับ อืม
อาจารย์ก็พยายามจะอุทธรณ์หลายทีนะ
ครับ
ยิ่งเขียนดีเท่าไหร่นะ นี่ ยิ่งเขียนดีเท่าไหร่ยิ่งไม่ได้
อืม
อาจารย์คิดอย่างนั้นนะ
ครับ
เขียนจนสุดฝีมือแล้วถึงด้วยเหตุผลแล้วก็ ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
นะฮะรวมทั้งเนี่ยยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ข้อเขียนของทหารเนี่ย
ครับอาจารย์
เสนาธิปัตย์
อือฮึ
ซึ่งเขาเขียนความสำเร็จนะโอ้อวดนะ
ฮึ
ที่ปราบคนเสื้อแดง
ครับอาจารย์
และเป็นแบบอย่างของประเทศต่างๆนะ
ครับอาจารย์ผมสรุปประเด็นที่อาจารย์พูดมาก่อนสัก3ประเด็นเนาะอาจารย์บอกว่าที่คุณอภิสิทธิ์ มักจะอ้างว่าได้ผ่านศาลแล้ว3ศาลในข้อเท็จจริงและมุมมองของอาจารย์คือไม่ได้ผ่านศาลอาญาเพราะอำนาจหน้าที่ไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของศาลนี้คือต้องไปขึ้นของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเลยไม่ได้ผ่านศาลอาญาถูกต้องไหมครับอาจารย์
เขาไม่ได้ผ่านศาลจริง
ครับ
ไม่ได้ผ่านศาลเลยสักศาลนะเพียงแต่มีข้อโต้แย้ง
อืม
ว่า เขาเนี่ยต้องไป ถูกฟ้องในเขตอำนาจศาล
ครับ
อาญาคดี
อือฮึ
อาญานักการเมือง
ครับ
ซึ่งต้องผ่านปปช.เพราะนั้นเขาไม่เคยขึ้นศาลที่จะไปต่อสู้ว่าเขา ทำความผิดหรือไม่
ครับ
ไม่เคยเลย มีแต่โต้แย้งเขตอำนาจศาลอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้าง
อือฮึ
ว่าคุณขึ้นศาลแล้วศาล ประมาณเหมือนกับว่าพิพากษาว่าตัวเอง บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
ขอโทษไม่ใช่ปปช.ก็ไม่ส่งต่อ
อือฮึ ครับ
ปปช.ก็ทำหน้าที่เป็นศาล
อืม
นะฮะก็เป็นอย่างนั้น
ครับ เดี๋ยวจะไปว่ากันต่อนะอาจารย์เพราะมีอีกหลากหลายประเด็นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ใกล้หมดอายุความหรือยังที่เขากังวลใจกันนะอาจารย์แล้วก็การเดินหน้าทางการเมืองต่อไปของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นยังไงรวมถึงความเป็นธรรมของคนเสื้อแดงจะได้รับจริงๆหรือเปล่าตามโพลของเรานะครับอาจารย์แต่เพราะว่าคุณผู้ชมแบบนี้ผมอยากให้ไปฟังคลิปการให้สัมภาษณ์ของคุณอภิสิทธิ์วันนี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนเสื้อแดงนี่แหละที่ถูกนิสิตจุฬาเขาตั้งคำถามนะครับที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้นักข่าวไปถามคุณอภิสิทธิ์อีกครั้งเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะครับ
ดีค่ะ
คือไม่เป็นไรแหละครับเราถ้าเราใช้สิทธิเสรีภาพอยู่ในขอบเขต นะครับแล้วก็กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่า ก็ได้ พยายามใช้คำอธิบายต่างๆเหตุผลข้อเท็จจริงซึ่งก็ไปตรวจสอบกันได้ เห็นต่างกันได้คิดต่างกันได้วิพากษ์วิจารณ์กันได้ถ้าทุกอย่างอยู่ในขอบเขตก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรครับ
อย่างตอนนี้เหมือนว่าคุณณัฐวุฒิเองก็บอกว่าศาลไม่เคยมีการตัดสินอยากให้
คือผมเอาอย่างนี้ครับไปฟังคำพูดผมคำต่อคำเลย นะครับแล้วก็ ตรวจสอบกับข้อมูลสาธารณะที่มีอยู่นะครับ ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ
มองว่าเป็นกระบวนการดิสเครดิต
ไม่ต้องมองอะไรครับคือผมถือว่าเมื่อเขามาแล้วก็ สอบถามเราก็ชี้แจง นะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดตลอดว่า คนเป็นนักการเมืองก็ต้องตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ เราก็เคารพการใช้สิทธิของเขา นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ครับ
นักวิชาการบางท่านถึงขั้นใช้คำครหาว่าไม่ควรกลับมาลงการเมืองอีกครั้งด้วยซ้ำ
ก็เป็นความเห็นของท่านนะครับครับ
พรรคประชาธิปัตย์ยังไปต่อได้ใช่ไหมครับ
ครับ อยู่ที่ประชาชนครับ อยู่ที่ประชาชนแต่ว่า เมื่อกี้ผมก็เพิ่งแถลงข่าวว่าความตั้งใจของผมและก็กรรมการชุดใหม่คืออะไร นะครับเราก็ยืนยันว่าเป็นการเมืองที่สุจริตเป็นการเมืองที่รับผิดชอบครับ
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าจากนี้ไปอาจารย์จะมีวิธีการรับมือยังไงว่ากับเวลาลงพื้นที่ต่อไปมันพอมีคนจุดประเด็นแล้วมันก็น่าจะเป็นลักษณะว่าแบบนี้กับทุกที่อะค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเป็นการใช้สิทธิ โดยสุจริตก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ย เคารพในการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ภาพเก่าๆมันกลายเป็น digital footprint กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีปัญหาครับผมเป็นผู้ที่พูดมาตลอดว่า ผมทำอะไรไว้พูดอะไรไว้ผมก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด ไม่ได้มีปัญหาอะไร
จะมีโอกาสเปิดเวทีแสดงวิสัยทัศน์หรือว่าแสดง เหตุผล
อ๋อ
กับกลุ่มคนรุ่นใหม่อะไรอย่างนี้
คือจริงๆแล้วก็จากวันนี้ไปจนถึง
นักข่าวพยายามจะถามว่าอดีตกำลังไล่ล่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่ไหม มีนักวิชาการบางคนนะครับวิจารณ์คุณอภิสิทธิ์ว่าไม่ควรกลับมาเล่นการเมืองอีก ในมุมมองอาจารย์ก่อนแล้วกันนะ ใช่อดีตไล่ล่าไหมแล้วเรื่องนี้ในทางการเมืองส่งผลต่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขนาดไหนครับ
มาก ดิฉันมองว่าทั้งพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
และคุณอภิสิทธิ์ประเมินตัวเอง
ครับ
และประเมินสังคมไทยเนี่ย
อือฮึ
ไม่ตรงกับความเป็นจริง
อืม
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยควรจะต้องสรุปบทเรียน
อืม
ที่พรรคเนี่ย เรียกว่าความนิยมเนี่ยตกต่ำ
อือฮึ
อย่างมากซึ่งเนี่ยไม่เคยนึกว่ามันจะเร็วถึงขนาดนี้
ครับ
นะฮะ เพราะอะไร แล้วต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ย
อืม
นะฮะแฟนคลับของตัวเองเนี่ย เป็นกลุ่มไหน
อือฮึ
เป็นกลุ่มไหน
ครับ
นะเป็นกลุ่มไหน แล้วก็เมื่อมีการดำเนินงานทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ไม่ตรงกับแฟนคลับของตัวเองเนี่ย แล้วตกต่ำกลายเป็นว่าคะแนนไปอยู่กับพรรคการเมืองของกองทัพ
อือฮึ
เช่นไปพลังประชารัฐไป
ครับ
รวมไทยสร้างชาติต่างๆเหล่านี้
อืม
นะฮะแล้วก็กลายเป็นคู่แข่ง
ครับ
นั่นแปลว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมด้วยกัน
อืม
นะคะทีนี้ เป็นการประเมินที่ไม่ถูกนะนั่นก็คือเรื่องของนโยบาย
ครับอาจารย์
แล้วเรื่องของจุดยืน
อืม
นะว่า พรรคตัวเองนะจุดยืนอยู่ที่ไหน
ครับ
แล้วก็พลพรรคเป็นอย่างไรซึ่งเรื่องนี้พรรคการเมืองแต่ละพรรค ถ้าประเมินไม่ถูก
ครับ
นะอย่างเช่นพรรคที่เป็นเสรีนิยม
อือฮึ
แล้วเสร็จแล้วไปทำแบบอนุรักษ์นิยม มันก็มีสิทธิ์ตกต่ำ
ครับ
แล้วพรรคอนุรักษ์นิยมอยากจะทำตัวเป็นเสรีนิยมแฟนคลับของตัวเองที่เป็นอนุรักษ์นิยมก็โดดหนีไปหา
อืม
อนุรักษ์นิยมที่ยิ่งกว่าอีก
ครับแต่ต้องถามอาจารย์แบบนี้ว่า บางคนก็อาจจะมองว่าคนที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เขาก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับคนเสื้อแดงอยู่แล้วหรือเปล่าดังนั้นคนที่จะมายกป้ายวิพากษ์วิจารณ์คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ใช่คนที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วเขาอาจจะไม่ได้เสียคะแนนมากบางคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้น
อ๋อไม่อาจารย์กำลังอธิบายอีก
ครับ
มีประเด็นหนึ่งเฉพาะคนที่กองเชียร์
ครับอาจารย์
นี่เราพูดถึงประเด็นยังไม่พูดถึงคุณอภิสิทธิ์นะเอาพรรคอย่างเดียว
ครับ อือฮึ
นะเอาพรรคอย่างเดียวเพราะคุณตอนที่ ลดลงมาต่ำมากเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ยุคคุณ เป็นยุคคุณอภิสิทธิ์อะปี
ครับ
62มั้ง
อือฮึ
ใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไม่ใช่ก็กลายเป็น
อือฮึ ครับ
66เพราะว่าตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เกิดก็ เอามีเราไม่มีลุงด้วยเหมือนกัน
ครับ
ตอนนั้นอันนั้นอาจารย์ประเมินว่า อยากจะเป็นเสรีนิยมแต่จริงๆอ่ะตัวเองเป็นพวกอนุรักษ์นิยม
อือฮึ อือฮึ
แล้วล้มเหลว
อืม
ล้มเหลวในทำให้แฟนคลับเนี่ยมองว่า
ครับ
เอาอนุรักษ์นิยมที่มีพลัง
อืม
ฝ่ายทหารเนี่ย
ครับ
มากกว่าเพราะนั้นพรรครวมไทยสร้างชาติขนาดปี66 ยังได้บัญชีรายชื่อตั้ง4-5
ครับ
ล้านน่ะ
อือฮึ
ถามว่าจะมาจากไหน
อืม
ก็เป็นประชาชนคือเราต้องยอมรับความจริงว่าในสังคมไทย
ครับ
ยังมีทั้งคนอนุรักษ์นิยม
อือฮึ
และสายเสรีนิยม
ครับ
นะมันก็มีทั้งสองส่วน
อืม
แล้วมันมีแต่ว่าจ๋า จัดจ้านหรือว่าเบาบาง
ครับ
อันนี้พูดถึงเรื่องพรรคนะก็คือประเมินตัวเองไม่ถูก
อือฮึ
แล้วก็ครั้งนี้ดิฉันก็มองนะว่าการที่เอาคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ย
ครับ
ประเมินไม่ถูกเลย
อือฮึ
ก็ คือขออภัยนะ
ครับ
ไม่คือคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่ ดีๆกันอยู่ก็มีหลายคน
ครับ
โดยเฉพาะคนเก่าๆนะฮะคนเก่าๆก็ยังรู้จักกันดีแต่ว่าอยากจะบอกว่า คิดผิดนะที่เอาคุณอภิสิทธิ์มา
อือฮึ อือฮึ
คุณอาจจะคิดว่าคุณสมบัติปอนต่อปอนตัวต่อตัวเนี่ย
อืม
ดูดีนะ
อือฮึ
แล้วก็ดีที่สุดในพรรคหรือเปล่านะ
ครับ
แต่ในความจริงเหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์ของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ที่ตอนเป็นรัฐบาล
อืม
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนปราบปรามคนเสื้อแดงนั้นเนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นเขาเป็นรัฐบาลนะ
อืม
แล้วเขา อยู่ในอำนาจของตัวเองทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะ เขาก็ยังแพ้
อืม
คือพูดง่ายๆว่าแพ้มาตลอด
ครับ
แต่ว่า ปัญหา
อืม
ที่ทำให้เกิดอาชญากรรมโดยรัฐ
อือฮึ
ในการปราบปรามคนเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
ในทัศนะของดิฉันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
ทีนี้ โอเคแฟนคลับของประชาธิปัตย์เดิมอาจจะมี
ครับ
แต่ถ้าถามนะเขาไปศรัทธาพรรคอื่นมากกว่า
อืม อือฮึ
ก็เป็นแนวอนุรักษ์นิยมเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะเขา ถ้าเทียบ ความเป็น พรรคอนุรักษ์นิยมของประชาธิปัตย์ขณะนี้เนี่ยมันอาจจะ
ครับ
ล้า หรือร่วงโรยไปมากแล้วนะแต่ว่าตัวคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อือฮึ
ถ้าเรามอง voter generation
ครับอาจารย์
คน generation ใหม่
อือฮึ
คือคุณแฟนคุณอภิสิทธิ์เนี่ยหรือพรรคประชาธิปัตย์อ่ะพวก baby boomer
ครับ
นะหรือพวกที่ว่าเป็น generation ตั้งแต่ประมาณ60ลงไปเนี่ย
อืม
อาจจะยังพอมีบ้าง
ครับ
จำนวนหนึ่งนะ
อือฮึ
แต่ว่าคนรุ่นใหม่ คนรุ่นทำงาน
อือฮึ
แล้วก็แม้กระทั่งรุ่นที่ 18-19 ปีเนี่ย
ครับ
ดิฉันบอกตรงๆนะ อย่าโกรธกันเขาไม่เลือกหรอก
อืม อือฮึ
พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่
อืม
คนทำงาน ล้วนแต่มีแนวคิดเสรีนิยมทั้งสิ้น
ครับ
เขาจะมองว่าเศรษฐกิจจะเติบโต
อืม
สังคมจะดีเนี่ย เป็นแนวคิดเสรีนิยมทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าพลพรรคของ ประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมซึ่งยังมีอยู่จำนวนหนึ่ง
อือฮึ
แดนมองว่า 5-6 ล้านเนี่ย ยังมีอยู่
ครับ
นะแต่ว่า 5-6 ล้านเนี่ยคุณชิงมาได้หรือเปล่า
อืม
นะแม้กระทั่ง 5-6 ล้านเนี่ย
ครับ
ก็ยังอาจจะชิงมาไม่ได้เพราะว่า มันมีอนุรักษ์นิยมอื่นที่ มีขีดความสามารถมากกว่า
ครับ
และอาจจะเก่งกว่าก็ได้
อืม
นะเพราะนั้นคู่แข่ง
ครับ
นะของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าคิดว่าจะมาแข่งกับพรรค อย่างยกตัวอย่างเช่นพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เลย
อือฮึ
voter มันคนละแบบกันเลย
ครับครับ
เพราะนั้นคู่แข่งของพรรคประชาธิปัตย์เช่นภาคใต้คุณก็ต้องแข่งภูมิใจไทยกล้าทำ
อืม อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
ภูมิใจไทยกล้าทำหรือว่ารวมไทยสร้างชาติ
ครับ
เพราะนั้นหมายความว่าพวกนี้ก็คือในสายอนุรักษ์นิยมจัดหรือไม่จัด
อืม
นะก็แล้วก็เป็นพวกบ้านใหญ่หมด
ครับ
นะเพื่อไทยภาคใต้เนี่ยไม่มี
ครับ
แต่ในกรุงเทพนี่ก็ ปกติประชาธิปัตย์ในเสียงเขาจะกรุงเทพ
ครับ
ภาคใต้
อืม
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบน
ครับ อา
แต่ว่าตอนนี้ พรรคอนุรักษ์นิยมอื่นเนี่ย
ครับ
สร้างความน่าเชื่อถือ
อืม
แล้วก็ ดูเป็นที่พึ่งได้เนี่ยมากกว่า
ครับอาจารย์
แต่ที่สำคัญนะ
ครับ
ที่สำคัญ ก็คือ นี่เรายังไม่พูดถึงประวัติ
ครับ
ของคุณอภิสิทธิ์นะ
อือฮึ
ปัจจัยของคุณอภิสิทธิ์ด้านลบเนี่ย
ครับ
มีผลมาก
โอเคอาจารย์ผมถามอาจารย์ต่อแบบนี้นะให้อาจารย์ประเมินคุณอภิสิทธิ์ไปแล้วว่า พรรคประชาธิปัตย์ได้คุณอภิสิทธิ์กลับมาได้ไม่คุ้มเสียแล้วเราก็จะเห็นปรากฏการณ์แบบที่รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.